จะมาเก็บลีนแบร์
สวัสดีครับนะลูก ตุนตังสวัสดีครับก่อนยกมือสวัสดีครับตุนตังพามาทำอะไรครับ
สวัสดีครับ เก็บลีนแบร์
โอเคครับเก็บเลยครับ เลสเครนค่ะ
ด้านมินมา
ตุนตังจะเก็บไปทำอะไร
เก็บไปใส่พริกเกลือกิน
เก็บไปใส่พริกเกลือกิน ตุนตังชอบกินคุกกับพริกเกลือค่ะ จาเมม เฮ้ เก็บสิลูกช่วยพี่ตังเก็บสิ เก็บ
แม่
พอยังลูก
ยัง
ยังก็เก็บเอาลูกสดๆนั่งตรงเก็บตรงนี้ไปไหนล่ะเก็บตรงนี้แหละมันเหลือต้นนี้แล้วที่สด
แม่ ตรงนี้
อือหือ
สดสด
เอาลูกใหญ่ๆลูกสดๆนะลูก
โอเค
จัสมินชอบกิน ชอบกินไหมลูกจัสมินชอบไหมคะ ชอบ
แม่
ชอบ
แล้วไปเก็บต้นนั้นดู
ไม่เอาเอาต้นนี้ละลูกต้นนั้นมันไม่ค่อยสดมันเริ่มไอ้นี่แล้วเหี่ยวทิ้งละมันนานละ ต้นนี้ละลูกนั่งเก็บต้นนี้ละค่ะ
มาตรงนี้ก็เริ่ม ใกล้จะหมดแล้วนะ
ใกล้จะหมดแล้วล่ะลูก
แล้วมันก็งอกใหม่
นั่นแหละรอ summer หน้านั้นลูกก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ก็ เหี่ยวทิ้งหมดแล้ว
แม่ได้ มาม่าเก็บกี้ มาได้ดู
ไปดูต้นนู้นเหรอ
แม่ มันก็โคตรเลย
อือฮึ นั่งเก็บเลยลูกต้นนี้ก็ได้นี่ นี่เก็บตรงนี้ก็ได้นี่ นี่มาเอา นี่นั่งลง
ตอนนี้หมดอะ
นั่งลงเก็บนี่เห็นไหม เก็บ โอเคเก็บ ว้าวว้าว ย้อนแสง ย้อนแสงนิดนึง ว้าว <laughs> มาช่วยกันเก็บเดี๋ยวจะได้ไปใส่พริกเกลือลูก ไหนดูตังดูซิได้เยอะยัง
กำลังจะเยอะ
รสชาติมันเป็นยังไง เอายกกล่องมาให้ดูซิได้แค่ไหนละ รสชาติเป็นยังไงลูก
กำลังจะเยอะครับ
กำลังจะเยอะ รสชาติมันเป็นยังไงครับ
มันอร่อย
มันออกรสชาติยังไงล่ะ เปรี้ยวๆหรือหวานๆ มันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอลูก เออหวานก็หวาน รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวปิ๊ด เปรี้ยวปิ๊ดเลยแหละ จัสมิน อ๋อ จัสมินช่วยพี่เหรอลูก เก่งๆ พี่ตั้งชมน้องหน่อยสิลูก น้องช่วยเก็บเก่งๆ พอละมั่งนะ กินไม่หมดด้วยเสียดาย พี่ตังอยากกิน พี่ตังน้ำลายไหล พี่ตังวิ่งขึ้นไปเอากล่องมาเก็บเลย โอ้ย จัสมินเก่ง ช่วยพี่ตังได้ด้วย เก่งมากลูก <laughs> มีอยู่4ต้น อันนี้เป็นของอพาร์ตเมนต์ค่ะ ใครอยากเก็บก็เก็บได้เลย
No, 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 no.
พอแล้วจะมีจะคว่ำทิ้งนะลูก พอแล้วลูก ไม่แย่งพี่ค่ะ เอาเกิดอาการแย่งกล่องกันแล้ว
แจ็ค
ตัก
พอละ
พอแล้วใช่ไหมลูก
พอละ
โอเค ลูกเหมือนพวงองุ่นเลย แดงสดสวยเลยค่ะ โอเค ปิดฝากล่องยังลูก โอเค say bye bye ทีนี้ ไปพอละ เดี๋ยวแม่พาไปคลุกพริกเกลือกิน say bye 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 จุ๊บจุ๊บจัสมินพุชพุชก่อน พุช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  จุ๊บจุ๊บตุตังสวัสดีครับก่อน say bye bye
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ